เสียงอ่านจากหนังสือแสงสว่างแห่งธรรม พระโอวาท พระโพธิสัตว์กวนอิม เรียบเรียงโดยศูนย์หนังสืออนุเคราะห์ชาวโลก สวัสดีคุณผู้ฟังช่อง KooBoon Psychic ทุกท่านค่ะ วันนี้ขอหยิบยกพระโอวาทพระโพธิสัตว์กวนอิม ในหัวข้อเรื่องความหลุดพ้นคืออะไร มนุษย์เอ๋ย เมื่อไหร่เจ้าจะฉลาด มีปัญญา ฉลาดรู้ทั้งทางโลกทางธรรม รู้เท่าทันกับสิ่งที่ทำให้เจ้าทั้งหลายหลงกันอยู่ ไม่มีวันได้พบแสงสว่างและความหลุดพ้น ความหลุดพ้นคืออะไร ความหลุดพ้นคือการที่เจ้าได้ปิดประตูอบายภูมิทั้งสี่ใช่หรือไม่ แล้วเจ้าคิดว่าเจ้าจะปิดมันได้อย่างไร เพราะแม้แต่ตัวของเจ้าเอง เจ้าก็ยังไม่รู้จัก และไม่รู้ว่าควรจะเป็นอย่างไร จะทำอย่างไรกับมันดี แล้วตัวของเจ้าคืออะไรเล่า ตัวของเจ้าก็คือจิตไม่ใช่ร่างกาย แต่ถ้าหากเจ้าคิดว่าร่างกายคือตัวเจ้า นั่นก็คือเจ้าเป็นผู้ที่น่าเวทนาที่สุดแล้วล่ะ เทพพรหมทั้งหลายจงฟังเถิด และจงรู้ได้แล้วว่า ทั้งสามโลกหาได้เป็นนิจจัง หากแต่เป็นโลกสมมุติ อนิจจังทั้งสิ้น เจ้าทั้งหลายอย่าได้คิดว่าสวรรค์หรือพรหมนั้นเป็นของจีรังและยั่งยืน หากแต่สวรรค์และพรหมนั้นก็เป็นของสมมุติเช่นเดียวกัน เทวดานางฟ้าทั้งหลาย พรหมทั้งหลาย หากหมดบุญวาสนาบารมีเมื่อใด ก็จะต้องมาจุติ แล้วเจ้าได้เห็นหรือยังว่าการจุติลงมาในโลกมนุษย์นี้ มนุษย์ผู้ใดบ้างที่มีความสุข ในทุกๆวัน เจ้าจะต้องทำงานหาเงิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง หากไม่ทำ พวกเจ้าจะต้องกระวนกระวาย เพราะความหิว ถูกหรือไม่ เยี่ยงนี้แล้ว ใครคิดอยากจุติเกิดมาเป็นมนุษย์อีกหรือ ในขณะที่เรามีร่างกายมนุษย์ณเวลานี้ จงรีบเร่งเพียรบำเพ็ญบุญบารมี ละทิ้งสิ่งเหล่านี้ได้ อวิชชา ความยึดติด กิเลส คืออะไร หากมีน้ำตั้งอยู่หนึ่งขัน แล้วนำสีหยดลงไปในน้ำนี้ น้ำจะเป็นอย่างไร เป็นสีตามที่หยดลงไปใช่หรือไม่ กิเลสก็คือสิ่งมัวเมาที่เจ้าทั้งหลายนำมาใส่ในจิตพุทธประภัสสร นำมาใส่ในร่างกายนี้ใช่หรือไม่ ร่างกายแท้จริงนี้เป็นของพวกเจ้าไหม องค์ธรรมมารดา โปรดส่งพวกเราลงมาในโลกนี้ เพื่อให้ทุกดวงญาณเรียนรู้สภาวะโลก ที่จำลองมาจากโลกแดนนิพพาน ให้เจ้าเรียนรู้ว่า อวิชชาคืออะไร ตัณหาคืออะไร กิเลสคืออะไร ไม่ใช่ให้มาลุ่มหลง